เาลมอัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดเรื่องสัญญาณแรกศึกผู้ว่ากทมถึงแม้ว่าแผนทดสอบการระบายน้ำผ่านระบบคูคลองในกรุงเทพมหานครจะเห็นผลได้ไม่ชัดเจนร้อเปอร์เซ็นเนื่องด้วยฟ้าฝนไม่เป็นใจทำให้การทดสอบระบายน้ำฝั่งตะวันออกของกรุงเทพต้องยกเลิกไป แต่ที่ประชาชนโดยเฉพาะชาวกรุงเทพเห็นชัดเต็มตาก็คือแผนทดสอบการระบายน้ำได้แปลรูปกลายเป็นเกมช่วงชิงคะแนนเสียงระหว่างรัฐบาลกับผู้บริหารท้องถิ่นกรุงเทพที่อยู่กันคนละฝากฝั่งการเมืองเริ่มจากการจัดนิทรรศการมุ่งมั่นทำงานบริหารจัดการน้ำเพื่อประชาชนระหว่างวันที่1-3กันยายนณนะศูนย์การประชุมบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ลาดพร้าว รัฐบาลประสบความสำเร็จอย่างสูงในการเรียกขวัญประชาชนและความเชื่อม,มั่นจากนักลงทุนต่างประเทศกลับคืนมาหลังเหตุการณ์อภิมหาอุทกภัยปลายป,ายปี2554แต่ทันทีที่รัฐบาลประกาศทดสอบระบบการระบายน้ำผ่านคลองในกรุงเทพมหานครในวันที่5และ7กันยายน ทั้งที่การทดสอบในเชิงวิชาการภายใต้การควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้เชี่ยวชาญด้านน้ําแต่ก็ไม่ไวายที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลจะช่วยโอกาสหยิบยกมาเป็นประเด็นทางการเมืองอาศัยกระแสคนกลุงที่บางส่วนยังไม่หายหวาดภาวะจากน้ําท่วมใหญ่ปลายปี2554ต่อแขนต่อขขาว,วาดภาพหลอกหลอนว่าการทดสอบระบบระบายน้ําครั้งนี้ อาจทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองที่รัฐบาลปล่อยน้ำไหลผ่านต้องเดือดร้อนถูกน้ำท่วมโดยไม่จำเป็นแต่พอนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตลอดจนนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำอย่างนายรอยนจิตด,ดอนประธานผู้ควบคุมการทดสอบต่างยืนยัน การทดสอบจะปล่อยน้ําเพียงร้อยะ30ของศักยภาพคูคลองที่จะรองรับได้จึงไม่มีความเสี่ยงในเรื่องน้ําท่วมแน่นอนแล้วรัฐบาลพร้อมสั่งหยุดทดสอบทันทีหากมีฝนตกลงมาในปริมาณเกินเกณฑ์กําหนดดังจะเห็นได้จากการทดสอบระบบคูคลองเมื่อวันที่5กันยายนในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกที่ผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น จากนั้นเมื่อมีฝนกระหน่ำหนักลงมาในวันที่6กันยายนรุ่งึ้นรัฐบาลก็ประกาศยกเลิกการทดสอบคูคลองฝั่งตะวันออกของกรุงเทพทันทีทุกอย่างกระจ่างชัดว่าใครที่คำนึงถึงประชาชนเป็นหลักไม่ว่าจะเดินหน้าทดสอบหรือสั่งหยุดการทดสอบทันทีที่เห็นว่าอาจสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน ในจังหวะก,การเมืองกำลังก้าวเข้าสู่หมดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีการพยากรณ์แบบฟันธงว่าปีนี้น้ําจะไม่ท่วมหนักอย่างปีที่แล้วโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพเชื่อว่ารัฐบาลจะเอาอยู่ร้อยเปอร์เซนตจะด้วยเพราะได้กําหนดแผนบริหารจัดการป้องกันไว้อย่างดีหรือเป็นเพราะมรสุมพัดผ่านเข้าประเทศไทยน้อยลูกกว่าปีที่แล้วก็ตาม หากผลออกมาว่าคนกรุงไม่ต้องการหวนกลับไปใช้ชีวิตในศูนย์ผู้ประสบภยัยไม่ต้องพายเรือท้องแบนแทนขับรถยนต์ไม่ต้องประทังชีวิตด้วยบะหมี่กลึงสําเร็จรูปกับปลากระป๋องแน่นอนว่ารัฐบาลต้องโกยคะแนนไปเต็มๆตรงนี้ต่างหากที่ฝ่ายตรงข้ามต้องหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งและต้องหาทางตัดแต้มรัฐบาลทุกวิถีทางเท่าที่ทําได้แม้บางเกมจะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกมองว่าดีแต่เล่นเกมการเมืองก็ตาม ตัวอย่างล่าสุดคือกรณีทดสอบการระบายน้ำผ่านกรุงเมื่อวันที่5และ7กันยายน2555ซึ่งถือเป็นภาคต่อจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปลายปี2554เป็นการไล่เตะสกัดฝ่ายตรงข้ามและกักตุนคะแนนเสียงไปพลางๆทั้งที่จะว่าไปแล้วทั้งสองพักคู่แข่งก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะส่งใครล,ลงสมัครชิงผู้ว่ากทมอรอบต่อไป ถึงล่าสุดจะมีกระแสข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ขอชื่อคุณชายหมูหม่อมราชวงศุขุมพันธุบริพัตรผู้ว่ากทมอของพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันลงสมัครป้องกันแชมป์สมัยที่สองแล้วก็ตามเอาเข้าจริงก็ยังไม่มีใครในพัรคที่เป็นระดับแกนนําออกมายืนยันมีเพียงรายงานข่าวอ้างว่าพรรคขอชื่อแล้วแต่ด้วยเหตุผลทางเทคนิคจึงยังไม่อยากเปิดตัวในตอนนี้ ขณะที่สถานการณ์ภายในพักเพื่อไทยก็ยังสับสนไม่น้อยตามสภาพความจรงิงภายในพักที่มีสมาชิกแบ่งออกก้อนแต่ละกลุ่มก็พยายามพักดันคนในสายของตัวเองหรือไม่ก็เสนอชื่อคนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นขึ้นมาประกบกันกับผู้เข้าประกวดจากกลุ่มอื่นทําให้ช่วง2-3ถึงเดือนที่ผ่านมามีรายชื่อคนดังที่มีชื่อเสียงหลายคนปรากฏวนเวียนทางหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่พักจะส่งลงสมัคร มีทั้งคุณหญิงหน่อยสุดารัตเกยุราพันธ์เดชต้องกิติรัตนนรนองนายประพัฒน์จงสงวนนายปลอดประสบสุรสัศดีเป็นต้นล่าสุดก็เป็นชื่อของบิ๊กออฟพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์พี่ชายแท้ๆของคุณหญิงพจมานที่กำลังจกกะเกษียณร,ราชการบนเก้าอี้ผอบตรในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเปิดเซนความเป็นไปได้มีแค่ไหนยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปรวมถึงในส่วนของพักประชาธิปัตย์ ที่กระแสก็ยังไม่หยุดนิ่งอยู่แค่ชื่อของคุณชายหมูเสียทีเดียวแม้จะมีข่าวสสกทมในการหนุนหลังก็ตามโดยยังมีชื่อของนายกรจาติกาวนิตคู่หูออกฟอร์ดของนายอภิสิทธิ์เวทชาชีวะหัวหน้าพักในองอาจคล้ำไภัยบุญรวมถึงนายเทวรชนมโนัยพิบูลรองผู้ว่ากทมแกนนำคัดค้านแผนทดสอบการระบายน้ำห่างกรุงของรัฐบาลรวมอยู่ด้วย ยังไม่ถึงนาทีสุดท้ายโอกาสที่โผลจะพลิกยังมีตลอดเวลาศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมที่จะระเบิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้ามีความสำคัญกับพรรคประชาธิปัตย์ที่จะต้องรักษาเก้าอ,อี้ไว้ให้ได้เพราะจะมีผลต่อสนามเลือกตั้งสสกทมในระยะยาวปัจจุบันนอกจากจังหวัดภาคใต้แล้วก็เหลือแต่พื้นที่กทมเท่านั้นที่จะเป็นป้อมค่ายอันแข็งแกร่งของพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าปล่อยให้พักเพื่อไทยเจาะไขแดงไปได้เดี๋ยวเริ่มจากเก้าอี้ผู้ว่ากทมประชาธิปัต่ปก็จะลดระดับกลายเป็นพักการเมืองท้องถิ่นโดยสมบูรณ์ในที่สุด